สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ หมวยยืนอยู่ใต้ต้น พลูนต้นพลัมนะคะ หลังบ้านนะ เนี่ยทุกคนสุกแล้วนะ เห็นหรือเปล่าในกล้องอะนะคะ อยากจะให้ทุกคนดู ต้นพรุน เขาเรียกพรุนหรือพลัมหมวยคิดว่าเขาเรียกพลัมนะ <laughs> เนี่ยอยากจะมาอวดอะทุกคนเขาสุกแล้ว ชิมให้ดูเลยดีกว่า นี่เก็บสดๆหลังบ้านที่ต้นเลย อืม อืม มีรสชาติ ออกเปรี้ยวอมหวาน อืม ยังไม่สุกเต็มที่แต่ว่า เอาว่าอร่อยอ่ะ อืม อร่อยมากเลย สุกแล้วด้วยเนี่ย อืม เดี๋ยวนะจะเก็บอีกสักลูกนึง ขอเป็นลูกนี้แล้วกันนะมาดูใกล้ๆกันเลย นะคะ นี่เห็นไหม หน้าตา นี่หลังบ้านเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาชิมลูกนี้กันดีกว่า นี่ นี่นะคะ นี่เลย นี่ ชิมเลยดีกว่า มาดูใต้ต้นกันอีก <laughs> ร่วงที่ใต้ต้นหมวยดูเมื่อกี้ อืม อร่อย อืม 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 อร่อยอ่ะ อืม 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 อร่อยจังเลย กินอีกลูกหนึ่ง อืม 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 เดี๋ยวเราเดินรอบๆต้น ดูอีก เนี่ยเห็นไหมคะ นี่นะ บางลูกก็ยังไม่สุกนะคะ บางลูกก็สุกแล้วเนาะ ก็เลือกเอา เลือกชิมเอา ยังไม่สุกเต็มที่ ปลูกมาได้นี่เป็นปีที่ ปีที่สามนะคะ ปีที่สาม นี่เลย นี่นะคะ ชิมกัน อืม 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 อร่อย โอเค ออกเปรี้ยวนิดหน่อย ลูกเมื่อกี้ เดี๋ยวเราดูอีกรอบนึง เนี่ย อุ้ย เยอะอะ ตรงนี้เยอะมากเลย อืม หมวยจะให้ดูอีก ผลไม้อีกชนิดหนึ่งที่อยู่หลังบ้านนะคะ นี่จ้า เห็นไหม มีนี่ลูกหนึ่ง สุกลูกหนึ่ง แบล็คเบอร์รี่อะทุกคน แบล็คเบอร์รี่หลังบ้าน เริ่มแล้ว เริ่มสุกแล้วค่ะ เห็นไหม โอ้ แบล็คเบอร์รี่ เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยดีกว่า ชิมเลยนะคะนี่ อืม ออกรสชาติเปรี้ยวเปรี้ยวหวานหวาน จะมาชิมอันนี้อีกสักลูกหนึ่ง เอาอีกสักลูกดีกว่า ลูกไหนดีอ่ะ อืม ลูกนี้ไหม ลูกนี้ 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 เอามีมดด้วย มีมด มีมด ออกไปหน่อย <laughs> มีมด ชิมเลยค่ะ อืม อร่อย อืม อร่อยจังเลย เอาอีกสักลูก ชิมจะหมดต้นพอดี <laughs> อ้าว ลูกไหนเนี่ย ลูกนี้ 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 <laughs> อืม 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 โอเค มาชิมลูกพลัมลูกพรุนหลังบ้านให้ดูนะคะ ว่าตอนเนี้ย อืมกำลังสุกค่ะทุกคน แต่ยังไม่สุกเต็มที่นะ แต่ว่าก็เปรี้ยวๆหวานๆอร่อยดีค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอของหมวยคลิปนี้นะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าอาจจะพาไปเก็บเห็ดนะคะทุกคน อย่าลืมติดตามดูด้วยแล้วกัน ค่ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ